สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันนะครับ นี่ครับเถาวัลย์พันกับต้นไม้ลาย เหมือนมังกรพันลักเลยครับ แล้วมันก็มีร่องรอย ของการล้อมขุด น่าจะเป็นต้นตะโก พวกกระเถา ต้นไม้ที่เป็นไม้เลื้อยไม้เถาเนี่ยเยอะครับ ดูเป็น ศิลปะก็สวยงามดีครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร นี่อีกต้นหนึ่ง ลำต้นเขาเป็นปุ่มเป็นปมพันเป็นเกลียวเลยครับ เป็นพวกไม้ชนิดเถาหรือว่ารอเลื้อย นี่ก็อีกต้นหนึ่ง พอแหงนขึ้นไปสูงๆก็ไปเจอกับกล้วยไม้กล้วยไม้ป่า เขาฤาษีหรือว่าเขาพราม หนวดพราม มองไม่ค่อยชัดครับ พวกนี้ก็จะมีอยู่เยอะครับตามป่าตามดง พอมาตรงนี้ก็จะเป็นภูป่าหรือว่าภูช้างป่า เลื้อยพันกับ ต้นไม้ตายแห้งต้นไม้ตายซาก ภูช้างป่าบางแห่งเรียกเครืองูเขียว ครับก็เก็บภาพบรรยากาศของป่า มาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ก็มีพันไม้หลายๆชนิด หลายๆอย่าง รวมๆกันนะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ